สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบิวค่ะ
นกครับ
อยู่กับช่องนกบิว Channel นะคะทุกคน ช่องนี้นะคะเป็นช่องใหม่ของพวกเราสองคนนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ทุกคนโอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาบอก Q&A นะคะ ที่หลาย ๆ คนทำมาใน TikTok กันเยอะมากว่าเราสองคนเป็นอะไรบิวท้องได้กี่เดือนแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดกันนะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ ก่อนจะไปดู Q&A นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ ทุกคนไปกันเลย มา คำถามแรกนะคะ น้องคนนี้ถามว่า อะไรพวกพี่อยู่จังหวัดไหนคะ
อยู่จังหวัดตากครับ
ค่ะอยู่ตากแม่สอดนะคะ ทุกคนโอเคคำถามที่สองนะคะ ถามว่า พวกพี่อายุเท่าไหร่แล้วคะอายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับ
อายุ17นะคะบิวอายุ19นะคะ ทุกคนโอเค แล้วก็ คำถามนี้บอกว่า พี่แฟนพี่ท้องได้กี่เดือนแล้วคะ
4 เดือนครับ
โอเคเนาะ4 เดือนแล้วนะครับบิวท้องได้4 เดือนแล้วนะคะ ทุกคนมาแล้วก็น้องคนนี้ถามว่าเราสองคนคบกันได้ยังไง เราคบกันตั้งแต่ นบอยู่ปม.1นะคะ ทุกคนแล้วก็แบบว่าบิวอยู่ ประมาณม.3นะคะ แล้วก็แบบว่าได้มาคุยด้วยกันอะไรด้วยกันนะคะ ทุกคนตอนนี้บิวกับนบคบกันได้1 ปี กับอีก8 เดือนนะคะ ทุกคนตอนนี้บิวก็ได้ตั้งครรภ์นะคะ ทุกคนโอเคเนาะ แล้วก็คำถามนี้นะคะ ก็บอกว่า ถ้าพวกพี่ ออกลูกมาแล้วก็จะตั้งชื่อลูกว่ายังไง อันนี้คือยังไม่ได้คิดเนาะว่าชื่ออะไรดี อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วย คิดให้หน่อยว่าชื่ออะไรดีนะคะ ทุกคนโอเคเนาะ แล้วก็คำถามนี้ว่า อะไรนะ คำถามนี้ก็บอกว่าอะไร อะไรพวกพี่สองคนเป็นอะไรกันแน่ เราเป็นอะไรกันแน่ เราสองคนก็เป็นแฟนกันนะคะ ทุกคนเป็นแฟนกันนั่นแหละเนาะโอเค น้องคนนี้บอกว่า พวกพี่อยู่ด้วยกันเหรอคะ แปลว่าบิวกับนมนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่กันคนละบ้าน แต่ว่าตอนที่แบบว่าบิวก็มาอยู่บ้านบิวแหละ แบบว่าเรามีอะไรกัน แบบว่าบิวแบบว่าโนมมีอะไรโนมก็จะมาบ้านบิวบิวมีอะไรบิวก็จะไปบ้านโนมนะคะ โอเคนะคะทุกคน โอเคสำหรับQ&A ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนหรือใครอยากให้เราทำ Q&A อยากให้เราทำคลิปแกล้งอะไรนะคะ ทุกคนอย่าลืมเมนใต้เมนไว้เลย เดี๋ยวบิวจัดการให้แน่นอน โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย